สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GAMBOL Unboxing ผมลอตเต้ คนเท่ คนดีคนเดิมที่จะพาทุกคนไปดูรายการที่สุดของรองเท้าจากแกมโบที่แค่ใส่เดิน ก็เด่นแล้ว วันนี้นะครับจะมาแกะกล่องรุ่นไหนให้ทุกคนได้ดูกัน ไปดูกันเลย รุ่นที่ผมกำลังจะ unbox คือรุ่น GM GW 11220 เป็นรุ่นที่ขายดีมาก และเพิ่งได้รางวัลด้วยทุกคน ผมตื่นเต้นไม่ไหวที่ได้ unbox นะฮะ ผมขอตัว unbox ก่อนนะครับทึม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 เอ้า หายไปไหนอะแฮ่อยู่นี่ นี่ครับทุกคน โอ้โห บอกเลยว่าสุดจ้าบมาก ๆ นะครับผมสำหรับใครที่ชอบแต่งตัวแนวแบบ earth tone earth tone แบบเท่ๆ สายเที่ยวคาเฟ่หน่อยบอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผม ในส่วนของดีไซน์บอกเลยว่าเฉียบมาก ผ้าหนังนิ่มฟินเวอร์ ตัดเย็บอย่างปราณีต โอ้โห และนี่ครับทุกคนเขาปักโลโก้แกมโบเข้าไปด้วย จากรองเท้าที่ดูเรียบๆ โก้ขึ้นมาเลย เยี่ยม และพื้นรองเท้านะครับทุกคนผลิตจาก G-Bo เทคโนโลยีทำให้รองเท้านุ่ม ทนเบา สบาย เห็นไหมทุกคนใส่แล้วคืนรูปด้วย บิดได้ด้วย บอกเลยว่า จวด และผมจะบอกทุกคนว่า รุ่นนี้มีสีให้เลือกเยอะมาก มีทั้งหมด 12 สีเลยนะครับ บอกเลยว่ามีสีให้เลือกเยอะจริง ๆ นะฮะ และผมบอกเลยว่าสีอิฐเนี่ย ผมไม่ค่อยเจอในแบรนด์อื่นเลยนะ และสีอิฐของแกมโบอ่ะ สวยแบบจับใจอ่ะ อ่ะ ขอสักทีนึงเถอะครบเครื่องทั้งดีไซน์ ทั้งการใช้งานขนาดนี้ไม่แปลกเลย ที่เขาจะได้รับรางวัล Product of the Year 2020 ครับทุกคน บอกเลยว่าผมเนี่ย อยากจะใส่รองเท้าคู่นี้ เดินอวดเพื่อนทั้งจังหวัดทั้งตำบลเลยทีเดียว พี่ผมใส่แกมโบ ผมใส่รองเท้าที่ได้รับรางวัลเลยนะพี่ เดินทั่วทั้งอำเภอพอผมนั้นใส่แกมโบไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะโอเคครับทุกคนเราพูดถึงดีไซน์มาแล้ว พูดถึงการใช้งานมาแล้ว คราวนี้เรามาพูดถึงไซส์กันบ้างดีกว่านะครับผม โอเคสำหรับผู้ชายนะครับผมจะมีไซส์ตั้งแต่ 40 ถึง 44 นะครับทุกคนรองเท้าสำหรับคุณครูอย่างเราอย่างนี้ ให้ทายเท่าไหร่ กด pause เลยฮะ กด pause ลองทายราคา ราคาแค่ 335 บาท และมีไซส์สำหรับผู้หญิงด้วยนะครับผม ไซส์ผู้หญิงเนี่ยจะมีตั้งแต่ 36 ถึง 39 นะครับผม ราคาแค่ 315 บาททุกคน รองเท้าเท่ ราคาถูก ภูมิใจ แต่ผมจะพูดเรื่องนี้ครับ ใครที่เท้าใหญ่ไม่ต้องกังวลครับผม เพราะว่าแกมโบเนี่ยเขาเอาใจคนเท้าใหญ่ เพราะว่ามีไซส์พิเศษ มีไซส์ 45 กับ 46 ด้วยนะครับผม เอาใจคนเท้าใหญ่ ใจใหญ่อย่างเรา แล้วรู้ไหม ราคาเท่าไหร่เองทุกคน ให้ทายเท่าไหร่ 365 บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะสั่งซื้อนะฮะ ง่ายมาก ๆ นะครับผม แค่เข้าไปที่ .co.th นะครับผมหรือว่าจะเป็น Lazada หรือว่า Shopee ก็ได้นะจ๊ะ พูดมาครบทุกอย่างแล้ว Product of the Year 2020 กับคนเท่ๆ cool ๆอย่างเรา ผมรอไม่ไหว ที่จะ on feet ไปดูกันเลยว่า รองเท้าคู่นี้กับแฟชั่นของผม มันจะ match กันขนาดไหน ไปดูกันเลย